เชิบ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 กราบสวัสดีครับผมเกษตรนายโน๊ตครับจากข้าวตราหนูทองคู่วันนี้พบกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมเรามีข้าวใหม่ของปีฤดูเก็บเกี่ยวปีนี้เลยนะครับหอมมะลิสุรินทร์แท้ 100% จะนำเสนอวันนี้ครับมาแล้วมาแล้วอยู่ตรงนี้หมดเลยหมดเลยนะครับ เจริญนะไงแนะ ละออละออ ข้าวหอมหอมนะครับนี่ครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ 100% ทุกครั้งเราขายถังละ 480 ตัวนั้นจะเป็นเกรดที่แบบอาจจะมีข้าวหักเนี่ยปนมานะครับแต่รอบนี้เราเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีข้าวเต็มเมล็ดที่แบบ สีออกมาเต็มเมล็ดเริ่มจะขายคือผมก็พัฒนาเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดูตลาดของเราก่อนตอนนี้มีมาแล้วครับเต็มเมล็ดครับนี่ครับ คัดเต็มเมล็ดนะครับสวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นข้าวใหม่ของปีเก็บเกี่ยวฤดูกาลนี้ รอบนี้ทั้งหมดเนี่ยมีข้าวใหม่แต่ข้าวเก่ายังมีอยู่โซนนู้นนะครับท่านใดที่สนใจทั้งข้าวเก่าและใหม่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหากคุณผู้ชมเนี่ยทานข้าว หอมมะลิสุรินทร์อยู่แล้วจะรู้ว่าข้าวใหม่เนี่ยครับมันจะค่อนข้างนิ่มและหอมฟุ้งเลยแต่การขึ้นหม้อเนี่ยอาจจะน้อยกว่าข้าวเก่าอยู่แล้วอย่างที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับแล้วก็การใส่น้ำเนี่ยเวลาหุงเนี่ยจะต้องน้อยน้อยจริงๆนะครับหากท่านใดเนี่ย ไม่ชอบข้าวที่นิ่มเกินไปก็อาจจะสั่งทั้งข้าวเก่าและใหม่เนี่ยไปผสมในส่วนผสมที่แบบให้มันลงตัวกันนะครับสัก 50-50 ก็ได้ครับแล้วก็หุงออกมาเนี่ยจะได้ ความนิ่มที่กำลังดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบทานข้าวใหม่ที่มันนิ่มเกินไปอาจจะ ไม่ชอบอย่างเงี้ยครับก็ได้เหมือนกันแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับในกระสอบน้อยๆเนี่ยนะครับน่ารักน่ารักนะ น่ารักน่ารักนี่ครับ ไร้สารตะกั่วไม่ใช่ไลเบอรี่นะครับนี่ครับเราเอามาแค่ กระสอบน้อยๆไว้ให้ได้ test กันนะครับท่านใดสนใจอยากทานข้าวไรเบอรี่หอมสุรินทร์นะครับลองดูนะครับตรงนี้นะครับเรามีให้ชิมให้ลองทานกันนะครับติดต่อเข้ามาได้ จะสั่งซื้อแล้วบอกขอเอามาชิมสักหน่อยได้ไหมเกษตรนายโน๊ตได้ครับได้แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็น้อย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 เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ข้าวโฟโต้ <laughs> ไม่ใช่ ข้าวกล้องครับข้าวกล้องนะครับข้าวกล้องหอมมะลินะครับนี่ครับ ข้าวกล้องหอมมะลิจุดเด่นก็คือว่า ไม่แข็งนะครับไม่แข็งและนิ่มด้วยนะครับตัวนี้สำหรับท่านที่รักสุขภาพนะครับเราก็เอามาเผื่อไว้ให้นะครับ ส่วนที่มีตรงนี้นะครับ ข้าวใหม่ล็อตเนี่ยจะมีทั้งที่เป็นแบบเกรดเดิมเลยนะครับ480ต่อถังนะครับยังมีอยู่ส่วนคัดเต็มเมล็ดนะครับ ตัวนี้นะครับถังละ540 บาทครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคัดเต็มเมล็ดนะครับมีแค่3กระสอบด้านนี้เท่านั้นนะครับ ด้านนี้ส่วน เราก็จะลองดูออเดอร์สำหรับลูกค้าที่ สนใจข้าวแต่ละเกรดของเราขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มนำมาเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับข้าวใหม่ล็อตนี้มีมาพร้อมจำหน่ายทันทีและจัดส่งด้วยครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับข้าวไรเบอรี่แล้วก็ ข้าวกล้องหอมของสุรินทร์เราด้วยนะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ